ทำอะไรคะ
ร้องเพลง
ร้องเพลง โอ้ อะไรพับผ้ายังไงคะ หืม น้องอิงไปนั่งข้างบนสิลูก มันมืดข้างล่างอ่ะ ข้างบนมันสว่างหน่อย อืม อ่ะ
ยกขึ้นเอาอันนี้ยกขึ้นนะ ใจสูใจ ใจ ใจเงืที่ที่ได้กับของไม่รู้ ตรงห้าจะจะจะเป็นเรื่องคู่ บอกก็คงไม่รู้เป็นที่ไหนก็คงไม่รู้ ตรงห้าจะจะจะเป็นเรื่องคู่ บอกก็คงไม่รู้เป็นที่ไหนก็คงไม่รู้คนตรงห้าจะจะจะเป็นเรื่องคู่ บอกก็ ไม่
ใส่ก้น
เป็นที่ไหนก็ คงไม่รู้คนตรงห้าจะจะจะเป็นเรื่องคู่ บอกก็คงไม่รู้เป็นที่ไหนก็คงไม่รู้คนตรงห้าจะจะจะเป็นเรื่องคู่ บอกก็คง ไม่รู้เป็นที่ไหนก็ หนาว เอ้าโอ้ โอ้โอ้
น้องอิงกี่ขวบแล้วลูก
สองขวบ
ใครว่าจะสี่ขวบแล้ว
หนาวดวงใจ มีลาเดินไปไกล
อีกสามเดือน
แสนไกล
อีกสามเดือนก็สองขวบแล้ว
ใจใจรักจริงและดวงใจ มีลา มือใจ รักเอ่ย ฉันคู่ใจอยู่ใจชูแห่งในอยู่
What's your name?
ใจอยู่ไว้ใจใจผู้หนึ่งถูกหรือสองไม่สองสองเนื้อและจบไม่ช่องจับ ฉันฉันจับถูกฉันฉันฉันสองสอง ฉันฉัน
พอแล้วนะ หยุดแล้วนะ
นะ
หยุดแล้วนะ ทำไงอะเต้นด้วยมะ
สองสอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชาร์จแบตแล้วมาเต้นอันนั้นดีกว่า
นะ